ประกาศนะคะ สนามสาม สนามสาม Rookie นะคะ ตรงจุดรายงานตัวนะคะ คู่พิเศษมือเก่านะคะ คู่พิเศษมือเก่า ประเภทโนกินะคะ ขอให้มารายงานตัวได้เลยค่ะ
ตั้งมือก่อน เซตตัวก่อนเซตตัวก่อนไม่ต้องรีบถอยก่อนเข้ามาเอาหน้ากดแล้วก็ตบ
สนามสาม Rookie นะคะ คู่พิเศษมือเก่าประเภทโนกินะคะ ขอให้มารายงานตัวตอนนี้เลยค่ะ
Ranking สนามสองนะคะสิริกัญญา มารายงานตัวด้วยนะคะสิริกัญญาแกรมปิดนะคะมารายงานตัวด้วยค่ะ
คู่พิเศษนะคะ คู่พิเศษ มือเก่าโนกินะคะ โนกิมารายงานตัวตอนนี้เลยนะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ น้องโมทีม จี เอฟ ที Thailand นะคะ น้องต้นหลิว ยิมยูยิสูพิษณุโลกนะคะ มารายงานตัวตอนนี้เลยค่ะ คู่ที่สอง น้องทิชานะคะ จาก อาร์ ดี ซี ภูเก็ต และน้องแอลลี่นะคะ จาก เค พี เอส ทีมนะคะ มารายงานตัวตอนนี้เลยค่ะ คู่พิเศษมือเก่าโนกินะคะ คู่ที่สามน้องหงน้องหงโยกนะคะ อาร์ ดี ซี สุรินทร์ และน้องแกลนนะคะ อาร์ ดี ซี สุรินทร์นะคะ มารายงานตัวตอนนี้เลยค่ะ คู่ที่สี่น้องแป้ง น้องแป้งนะคะ ทีมวุฒิชัยมาเชอาร์ตและน้องยุน้องนุ้ยนะคะ จี เอฟ ที Thailand คู่ที่ห้าน้องน้ำปิงนะคะ ทีมเฮวี่และก็น้องพัน จาก อาร์ ดี ซี สุรินทร์นะคะ แล้วคู่ที่หกน้องติช จากแฮงก้านะคะ ขอให้มารายงานตัวตอนนี้เลยจ้ะ
เราเอาหัวออกด้านข้างข้างไหนก็ได้เลือกออกมาข้างนึง ค่อยๆค่อยๆจับไว้ก็ได้
คู่พิเศษนะคะ มือเก่าโนกิ มือเก่าประเภทโนกินะคะ น้องโม ที ม จี เอฟ ที Thailand นะคะ และน้องต้นหลิว ยูยิสูพิษณุโลกนะคะ
แสนสมาธิ